สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีฟังช่องเดียวนะครับของ Yaesu VX 8DR นะครับหรือเรียกสั้นๆว่า Yaesu 8DR นะครับเป็นตัวนี้นะครับรูปทรงสวยงามนะครับ ตอนนี้นะครับมัน standby อยู่ 2 ช่องนะครับก็คือช่อง A กับช่อง B นะครับเนี่ยครับ A บน B ล่างนะครับ บางท่านนะครับถามมาว่าอยากจะฟังช่องเดียวทำได้ไหมนะครับ ฟัง 2 ช่องแล้วมัน สับสนนะครับจำไม่ได้ว่าตัวไหนวอลมานะครับวิธีฟังช่องเดียวก็ทำได้นะครับไม่ยากนะครับ วิธีฟังช่องเดียวก็ให้ทำแบบนี้นะครับ กดตัว A นี่ครับกดแช่ไว้นะครับกดแช่ไว้นะครับปุ๊บ เห็นไหมครับ ความถี่ก็จะเหลือช่องเดียวนะครับก็คือช่อง A ช่องเดียวนะครับอันนี้มันเป็นช่อง VFO นะครับเราก็กดได้เลยนะครับกดความถี่ได้เลยนะครับผมสมมุติจะเป็นกด 153 150 นะครับกด 153 150 นะครับปึ๊บ ปึ๊บ ได้เลยนะครับได้เลยนี่คือช่อง VFO นะครับสามารถกดได้อิสระนะครับเนี่ยครับ เข้าโหมด Memory นะครับก็ให้กดตัวนี้ครับนี่ครับ V ทับ M นี่ครับเพื่อจะเข้าโหมดที่เราบันทึกไว้นะครับเนี่ยครับกด V ทับ M ไปหนึ่งทีครับปึ๊บ มันจะเข้าโหมด MR ครับนี่ก็คือโหมดช่อง Memory นะครับนี่ก็คือช่อง 26 นะครับถอยลงก็ 25 24 23 นี่ครับถอยขึ้นถอยลงเลือกเอาได้เลยนะครับเราจะใช้ช่องไหนนะครับเนี่ย เลือกได้เลยนะครับ วิธี กลับมาเป็น 2 ช่องนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับกดปุ่ม A แช่ไว้นะครับปึ๊บปุ่ม A แช่ไว้ปึ๊บ มันก็จะกลับมา 2 ช่องนะครับก็คือช่อง A ช่อง B นะครับ ตอนนี้นะครับเรากดวอออกได้เลยนะครับนี่ครับช่อง A นะครับสังเกตตัวหลักนะครับมันจะใหญ่เห็นไหมครับ168275 จะใหญ่กว่า 153700 เห็นไหมครับถ้าเราจะวอช่อง B นะครับก็กด B นะครับนี่ครับปุ่มล่างก็คือปุ่ม B นะครับกดลงมาปุ๊บเห็นไหมครับ ก็วอออกได้เลยครับนี่ครับอันนี้คือวอช่องล่างนะครับเห็นไหมครับสังเกตตัวล่างมันจะใหญ่นะครับสังเกตดูครับว่ามัน standby ตัวไหน ช่องบนหรือช่องล่างนะครับให้ดูตัวหนังสือมันจะใหญ่กว่านะครับบางท่านรีบมาจะกดช่องบนโอ้ทำไมมันติดช่องล่างนะครับนะครับ วิธีสังเกตดูนะครับ standby ตัวไหนก็คือ ตัวนั้นจะใหญ่นะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูช่องบนเห็นไหมครับ168ก็จะใหญ่กว่าพอกด B ตัว B ช่องล่างก็จะใหญ่กว่าเห็นไหมครับวิธีเลือกนะครับวิธีฟังช่องเดียวนะครับลองไปทำดูนะครับลองมาทำดูถ้าฟัง หลายช่องมันสับสนนะครับก็ทำเป็นฟังช่องเดียวได้นะครับครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ